มาเป็นก็มึงใจ
อุสลาม
มันปืนที่มึงใจแต่ว่าหน้าตาเก่งเกียดจัง
บวชถึงตำดาจะบวชเหมือนวัวนี่ว่าไอ้ดุมยาดุมนี่มันดุมได้ไหม
อ๋อ อ๋อผมคิดว่าตำตาได้เบา
อ่ะไอ้นั่นนั่นจาดดูอ๋ออยู่นี่เอ
อยู่ง้อเยอะอืม
อซึ่งนี่ไหวดุมยาดุมอยู่นี่แต่ว่าไม่รู้ดุมได้ไหมที่บวชอยู่กัน
เออดุมได้ไหมพี่อ่ะเบอร์
สงสัยอยู่นั่นเลย
เบอร์บางคนว่าได้บางคนว่าไม่ได้เบอร์
นั่นแหละเดี๋ยวไม่อ่านอยู่นี่อยากจะรู้ไอ้ชัดเจน
เออปะนี่วะ
อ่า
เราไปตั้งโบสถ์ท่านไว้
อ่าชัดเจนไปไปไปกันอยากรู้อยู่นั่นอยู่เลยไปไป
ไปไปกันนะไป ไปเดี๋ยวระวังวางให้นะเดี๋ยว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 
เออ น้ำตาแผ่ตองเลยนะ
มาว่าอยู่แล้วเฮ้ยตรง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
นี่ปีนี้อากาศร้อนอยู่ใช่ไหมบางคนนี้ คนที่บวชปีนี้นี่ อาจจะพกยาดมกันบ้างแหละ
ครับ
ถึงบ่พกยาดมปุ๊บมันจะเป็นประเด็นเป็นปัญหาแต่มาถึงบ่อ่าว่าตัวเดียวนี้เราดมยาดมนี่ได้ไหมเพราะว่าบางคนนี่พอดมยาดมปุ๊บยังไม่ได้ไม่ได้บางคนว่าอ่าได้ถึงมันทำให้เกิดว่า ชาวบ้านนี่เขาก็กังวลว่าเออได้ไม่ได้บ่ช่วยชี้แจงสักทีว่าให้มันชัดเจนสักทีวันนี้
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลละห์อัมมาบะ ยาดมจริงๆแล้วนี่มั้ง อ่าถามว่าทำไมบาตายบวชมานี่พี่ ไม่ทำไมบาตายบวช
ที่ยาดมรวบ มันประกอบไปด้วยประเภทของหอมอะไรต่างๆหมดได้เลย
ใช่ใช่ นั่นแหละมันไม่ทำให้บาตายบวชดอกเพราะว่า จริงๆแล้วนี่ขอบเขตภายในของรูจมูก
อืม
ตรงนี้ก็ มีความละเอียดอยู่นิดนึง
อืม
เพราะถ้าเราไปตรวจสอบในตำรานี่คำว่าเขตภายในภายนอกของรูจมูกเนี่ย อ่ามันมีเขาเรียกไม่เหมือนกัน
อืม
นิสบอถ้าไปเทียบแต่ละบทบาท เช่นถ้าว่าบาตายบวชหรือไม่นี่ เขตภายในของจมูกโดใส่วัตถุใดเข้าไปในเขตภายในของจมูกนั้นบาตายบวช
อืม
ถึงคำว่าเขตภายในนี้พี่น้องครับก็คืออักซอนไคชุม
อืม
เพราะเสิร์ดาลัมดาลัม ของไคชุม
อืม
เนี่ยตรงนี้
อืม
นี่ นี่คืออักซอ
ดัง
อ่าดังถึงจากนี้จากกระดูกนี้เริ่มขึ้นไปนี่ก็คือเป็นโพรงจมูกแต่พออักซอพี่น้อง ที่สุดดาลัมของโพรงจมูกตรงเนี้ย
อืมอืม
ด้วยนี่เองเวลาอาบน้ำละหมาดในช่วงกลางวันถือศีลอดเนี่ยถ้าสูดน้ำนักนั้น เร่งๆบืดปะเนี่ยสาวว่าขึ้นเปียบในสมองนี่ก็เรียกผลอักษรไคชุม
อืม อืม
แต่สูดเบาๆล้างไม่พลือ ด้วยนี่เอง ดมยาดมผมสมมติว่าประเภทโลดอันนะ
อืม
ตุงข้าไว้เลยติดติดรูจมูกเลยปะเนี่ย
อืมอืม
อ่าตุงข้าไปติดรูจมูกเลยปะเนี่ยอันนี้ก็ถือว่ายังไม่บาตายบวช
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้ผลขอบเขตภายในของรูจมูก แต่ขณะเดียวกันอิหมัมทาว่านิสบอบาบยานาซะเนี่ย
อืม
การล้างนาจิส
อืม
ในรูตรงนี้นี่ถึงไม่ถึงอักษรไคชุมก็ดี เห็นมุกแต่เข้มรอยเลือดตรงนี้
อืมอืม
นี่เขาว่าหยิบจะต้องล้าง เราก็ถือเป็นเขตภายนอก
อืม
มันแปลกเนาะ อ่าเป็นเขตภายนอก เช่นเดียวกันกับปาก ปากนี่ด้านในนี่ ถ้าเป็นการอาบน้ำยกยานาบะนี่
อืม
ก็เรียกว่าเขตภายในไม่ต้อง ใส่น้ำเข้าไป เวลาอาบน้ำยกหะดัษนี่ฟาสวิลาดานี่
อืม
แต่ถ้ามีนายิดล่ะไปชนคนเสาวะนี่ปากแตก
อืม
นี่วาญิบจะต้องล้าง
อืม
เลือดในปากนี่เราก็ถือว่าฮัดซอฮีด
อืม
ถ้าเมื่อเทียบกับเรื่องบทบาปในเรื่องการล้างนายิส
อืมมันเป็นเคสเป็นเคสนะฮะ
อ่าเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
อืม
นะเพราะฉะนั้นนะการที่เราดมยาดมนี้ไม่ทำให้บาตายบวชแต่อย่างใด
อืม
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันเป็นความสุข เดี๋ยวมีกลิ่นหอม
อืม
อันนี้ถือว่าแค่เพียงมักรุฮ์ นะพอมักรุฮ์ผลบุญของบวชก็ลดน้อยลง
อ๋อก็ส่วนมากยาดมนี้มันทำให้
สดชื่น
สดชื่น
อ่าใช่
อ่าการทำสดชื่นนี่มันมีผลต่อบวชไหม
ผมคิดว่าการทำให้สดชื่นเนี่ยโดยที่ว่า ดมยาดมทาน้ำหอมนี่
อืมฮึ
อุลามะก็ได้กุมมักรุฮ์นี่สาเหตุเพราะว่ามันไปย้อนแย้งกับเรื่องฮิกมัตการถือบวช
อืม
อ่าถือบวชนี่ต้องการให้เหนื่อย
อ่า
ต้องการให้พบสภาพที่ต่ำต้อย
อืม
อ่าพบสภาพที่ลำบาก
อืม
อ่าเสร็จแล้วเราดมยาดมทาน้ำหอมสร้างมันเลยสภาพสุขสบาย
อืม
ด้วยนี่เอง อุลามะก็ได้ฮุกมว่าไอการที่เราทาน้ำหอมการที่เราดมโครงหอมอะไรต่างๆในช่วงขณะถือศีลอดในช่วงกลางวันนี่ถือว่ามักรุฮ์ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะไม่ควรที่จะกระทำ
อืม อืมอืม
เพราะจะส่งผลต่อผลบุญในการถือบวชของเรา
อืมกระทางที่ดีก็คือ หยัด
อ่าใช่อ่าใช่
หยาจ่าย อ่าหยาดมคือให้ลบไปในสภาพที่ว่า
อ่า ใช่
อ่าถือศีลอด
ใช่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 แต่ถ้ากุบมึนหัววินหัวอย่างแรงเลยก็ว่ากันไปนะนะ
ถือบวชจริงๆมันนั่นนะ อืม อ่า อืม
ก็ขอฝากพี่น้องมาเพียงเท่านี้นะส่วน เรื่องราวที่ยาวๆในคลิปเต็มก็พี่น้องก็ไปฟังได้
อืม
นะก็เคยพูดกันมาแล้วในเรื่องดังกล่าว
เยอะ
เนาะวัลลอฮุอาลัม
เรือผมว่าอะไรเว้นไหม
เราพนันจัดเราจังหวะว่าดุมได้ก็เราดุมแล้วใช่ไหม
มัน
เออตอนนี้เราเกลียดอยู่ได้
อืม
มีปัญหาเรื่องศาสนา
ต้องไปทำ
บาบออาจารย์ในเพศ
ก้าวไว้พานลุ่มพลางดุนยา
ดุนยาอ่าถูกต้องกับผม